คำเตือนครั้งใหญ่ค่ะ ธุรกิจครอบครัวในประเทศไทยระวังให้ดี มีความเสี่ยงยอดขายจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ย้ำว่าต้องเร่งปรับตัวให้ทันกับโลกนะคะ ต้องเร่งปรับตัวให้ทันกับยุคดิจิทัลด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการขัดแย้งในครอบครัวก็ต้องระวังนะคะ อาจจะไปกระทบกับการทำธุรกิจได้ค่ะ ข้อมูลจากทาง PwC ประเทศไทย เปิดเผยผลสำรวจล่าสุดนะคะ พบว่าธุรกิจครอบครัวไทย หรือว่า Family Business ในตอนนี้ต้องเจอกับมรสุมค่ะ ทั้งแรงกดดันจากเศรษฐกิจที่ผันผวน และปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ ส่งผลกระทบต่อยอดขายนะคะ รายงานพบว่ามีผู้บริหารในธุรกิจครอบครัวไทยมากถึง 28% ค่ะ รายงานบอกว่ายอดขายนั้นลดลง ซึ่งถือว่าเป็นการหดตัวที่หนักมากขึ้นเท่าตัวนะคะ เมื่อเทียบกับระดับ 14% เมื่อปี 2566 ค่ะ แล้วก็เป็นการสะท้อนนะคะว่า ณ วันนี้การทำธุรกิจนั้นมีความท้าทายอย่างยิ่งค่ะ โดยเฉพาะการปรับตัวไปสู่ยุคดิจิทัล และการนำ AI เข้ามาใช้ โดยพบว่าธุรกิจครอบครัวไทยณตอนนี้นะคะ ไม่ค่อยนิยมนำมาใช้เท่าไหร่มากนัก แล้วก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่มาฉุดรั้งการเติบโตในอนาคตได้เลยค่ะ 3 เมกะเทรนด์หลักที่กำลังมากระแทกธุรกิจครอบครัวไทย ประกอบไปด้วย ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ พฤติกรรมและความคาดหวังของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง และความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ จากสงครามการค้าและเสรีภาพในประเทศค่ะ อ้างอิงทั้งหมดนี้นะคะ จากรายงานผลสำรวจธุรกิจครอบครัวทั่วโลกครั้งที่ 12 ฉบับประเทศไทยค่ะ โดยทางคุณอมรรัตน์เพิ่มพูนวัฒนาสุข หัวหน้ากลุ่มลูกค้าธุรกิจครอบครัว และหุ้นส่วนสายงานตรวจสอบบัญชี บริษัท PwC ประเทศไทยค่ะ บอกว่าธุรกิจครอบครัวไทยนะคะ เรากำลังเจอบททดสอบอย่างหนักจากแรงกดดันของเมกะเทรนด์สำคัญที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ นโยบายการค้า รวมไปถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ แม้ว่าปีที่ผ่านมานะคะ ธุรกิจครอบครัวไทยบางส่วนนั้นยังโตได้ในระดับตัวเลข2หลัก แต่ก็มีธุรกิจอีกไม่น้อยเลยนะคะ ที่ยอดขายนั้นหายไปหรือว่าลดลง สถานการณ์นี้ค่ะ มองว่ามีทั้งโอกาสและอุปสรรคนะคะ ธุรกิจที่มีความสามารถในการปรับตัว และเข้าใจเชิงกลยุทธ์เท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ค่ะ รายงานล่าสุดระบุด้วยนะคะว่า ธุรกิจครอบครัวไทยส่วนใหญ่ตอนนี้เรายังคงยึดแนวทางการเติบโตแบบมั่นคง ในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปตามกรอบอนุรักษ์นิยมของธุรกิจครอบครัวค่ะ แต่ว่าจุดที่ขาดไปก็คือความตื่นตัวนะคะ ในการปฏิรูปธุรกิจเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้ถือว่าบ้านเราแตกต่างจากทั่วโลกนะคะ ที่ถือว่ามีแนวโน้มกระตือรือร้นมากกว่า เพราะว่ายุคนี้และยุคหน้าคือโลกของ AI ค่ะ แต่ปรากฏว่าธุรกิจครอบครัวไทยนะคะ ให้ความสำคัญต่อเทคโนโลยีและ AI ต่ำกว่าระดับทั่วโลกค่ะ ผลสำรวจพบนะคะว่าผู้บริหารเพียงแค่ 36% เท่านั้นที่มองว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตของธุรกิจ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกอยู่ที่ระดับ 65% เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ผู้นำของธุรกิจครอบครัวไทยนะ ส่วนใหญ่เลยค่ะ ยังไม่เชื่อนะคะว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัล และการนำระบบอัตโนมัติมาประยุกต์ใช้นั้น จะสามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโตได้ค่ะ มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ที่กล้าลงทุนเปลี่ยนผ่านไปสู่ดิจิทัลและ AI ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีธุรกิจครอบครัวไทยเพียงแค่ 3% นะคะ ที่ได้มีการลองทดสอบหรือใช้งาน AI หรือปัญญาประดิษฐ์แบบรู้สร้างในองค์กรบ้างแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อดีหรือว่าจุดแข็งของธุรกิจครอบครัวไทยนะคะ ก็คือความคล่องตัวและความไว้วางใจค่ะ รายงานระบุนะคะว่าธุรกิจครอบครัวไทยสามารถปรับตัวตอบรับการเปลี่ยนแปลงของตลาด และความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มนะคะที่จะสร้างการเติบโตที่แข็งแกร่ง และบรรลุผลลัพธ์เชิงพาณิชย์ได้อย่างมีนัยสำคัญ และนอกจากนี้ค่ะ เรื่องของการให้ความสำคัญกับชื่อเสียงและความไว้วางใจ ผลสำรวจพบนะคะว่าผู้นำธุรกิจครอบครัวไทย ส่วนใหญ่หรือว่าเกินครึ่งค่ะ ระบุเลยว่าการรักษาชื่อเสียงของธุรกิจครอบครัวนั้นมีความสำคัญอย่างมาก แล้วก็มองนะคะว่าธุรกิจครอบครัวของพวกเขาได้รับความไว้วางใจ แล้วก็มีชื่อเสียงที่ดีนะคะ ในสายตาของลูกค้า พนักงาน แล้วก็คู่ค้ามากกว่าธุรกิจทั่วไปค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ เกือบครึ่งค่ะ ยอมรับเลยว่ามีความขัดแย้งภายในครอบครัวบ้างเป็นบางครั้งค่ะ คำเตือนมาแล้วและถามว่าคำแนะนำคืออะไรคำตอบก็คือแนวทางสู่อนาคตคือการปรับตัวเชิงกลยุทธ์เพื่อความยั่งยืนค่ะ ซึ่งทาง PwC ประเทศไทยนะคะ โดยคุณอมรรัตน์ก็ย้ำค่ะว่าในยุคนี้ยุคที่เทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังพลิกโฉมเศรษฐกิจโลก ธุรกิจครอบครัวไทยของเราค่ะจำเป็นต้องปรับวิสัยทัศน์ แล้วก็ต้องก้าวข้ามกรอบความคิดเห็น เริ่มจากการปรับโครงสร้างองค์กรนะคะ ต้องมีความคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็ต้องต่อยอดด้วยการลงทุนในนวัตกรรม AI หรือว่าเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ เพื่อมาสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ รวมถึงที่สำคัญต้องมีการกำหนดเป้าหมายธุรกิจให้ชัดเจนมากๆนะคะ ดูแลชื่อเสียงขององค์กร แล้วก็สร้างความไว้วางใจทั้งกับสมาชิกในครอบครัว แล้วก็คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ซึ่งการขับเคลื่อนกลยุทธ์เหล่านี้นะคะ ไม่เพียงช่วยให้ธุรกิจสามารถรับมือความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคง แต่ว่ายังสามารถเปิดโอกาส แล้วก็สร้างศักยภาพการแข่งขันใหม่ๆในอนาคตมาด้วยค่ะ Family Business หรือว่าธุรกิจครอบครัวนะคะ ถือเป็นรากฐานสำคัญ เป็นแกนของทั้งเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วยค่ะ ธุรกิจครอบครัวยังคงเป็นแกนนำสำคัญนะคะสำหรับเศรษฐกิจโลก ทั้งในแง่ของมูลค่าทางการเงินจำนวนบริษัท และความมั่นคงระยะยาวค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีขนาดใหญ่และมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อมูลนะคะจากรายงาน Deloitte Private 2025 ระบุค่ะบอกว่าธุรกิจที่มีรายได้อย่างน้อย 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็จัดว่าเป็นธุรกิจครอบครัวหรือ Family Business มีสัดส่วนประมาณ 22% ของธุรกิจทั้งหมดในกลุ่มนั้นทั่วทั้งโลกเลยค่ะ โดยตัวเลขธุรกิจครอบครัวในกลุ่มรายได้มากกว่า หรือว่าเท่ากับ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ ปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 18,087 บริษัทค่ะ แล้วก็คาดว่าจะยังคงโตอย่างต่อเนื่องนะคะ จะเพิ่มไปเป็น 19,744 บริษัท ภายในปี 2030 หรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 22% จากปี 2020 ค่ะ ส่วนบ้านเรานะคะ ประเทศไทย ธุรกิจครอบครัว คือกลุ่มธุรกิจหลักในประเทศค่ะ ทั้งในระดับ SME และบริษัทใหญ่ที่จดทะเบียน มีจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักทางเศรษฐกิจ ทั้งการจ้างงาน มูลค่าตลาด และบทบาทสำหรับภาคอุตสาหกรรมต่างๆด้วย อย่างเช่นข้อมูลจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ มีการศึกษาในช่วงมิถุนายน ปี 2024 ค่ะ พบว่าประมาณ 80% ของธุรกิจทั้งหมดของประเทศไทยนะคะ เฉพาะกลุ่ม SME เป็นธุรกิจครอบครัวเล็กขนาดกลาง แล้วก็ในส่วนของบริษัทจดทะเบียนของตลาดหุ้นทั้ง SET แล้วก็ MAI นะคะ จากทั้งหมด 852 บริษัท พบว่ามีมากถึง 575 บริษัท หรือประมาณ 67% ค่ะ ถูกจัดว่าเป็นธุรกิจครอบครัว แล้วก็กลุ่มนี้นะคะ คิดแล้วเป็นประมาณ 50% ของมูลค่าตลาดรวมทั้งหมดของตลาดหลักทรัพย์ไทยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ธุรกิจครอบครัวไทย ครองบทบาทสำคัญในภาคเศรษฐกิจต่างๆ ตั้งแต่อาหารเครื่องดื่ม ไปถึงอสังหาริมทรัพย์ พลังงาน สาธารณูปโภค พาณิชย์ บริการ สื่อ ดังนั้นค่ะหมายความว่าคำว่าครอบครัวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจเล็กๆเสมอไปค่ะ แต่วันนี้หมายรวมถึงบริษัทใหญ่นะคะ ที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมหลักของประเทศด้วยเช่นกันค่ะ คำเตือนครั้งใหญ่มาแล้วค่ะสำหรับ Family Business ซึ่งไม่ใช่ผลกระทบเพียงแค่คนในครอบครัว แต่หมายถึงเศรษฐกิจโดยรวมด้วยเช่นกันค่ะ ที่เราทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกองค์กรทุกธุรกิจหนีไม่พ้นเรื่องของดิจิทัลและเรื่องของ AI ค่ะ